เอา เจอแมวหลงทางครับ เอาทำไมมาคนเดียวลูก หนูไม่โดนหมากัดเหรอลูก หืมกลัวไหม ดูครับดูทำตาครับ กลัวไหมลูกหืม กลัวไหม เอาตอนนี้นะครับ ดูทำตาครับ น่าจะหลงทางมาครับตัวนี้ ก็ ช่องนี้ก็เป็นช่องชีวิตสัตว์โลกนะครับ ถ่ายส่งโดย ช่องต้นน้ำพัทลุงวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ ถ่ายกับให้ ช่องชีวิตสัตว์โลกครับ นี่ครับ เขานั่งหน้านิ่งมากครับ ทุกคนครับ คือนั่งหน้านิ่งมาก นั่งหน้านิ่งนะนี่เห็นไหมเขาเดินแล้วครับ ตาค่อนข้างจะดุนะฮะ เขาน่าจะหลงทางครับคือตอนนั้นผมกินข้าวตรงนี้นะแล้วพอดีว่ามีบังเอิญมันเจอแมวเดินมาอยู่ ก็เลยมา ดูสัตว์โลกหน่อยครับนี่ครับ น่ารักนะทุกคนเนาะ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ก็ส่งให้ PIV นะครับผม